คำเตือน
เราคงเคยได้ยินเรื่องสยองขวัญ อาถรรพ์ตำนานต่างๆ ของเกาะร้าง เกาะฮาชิมะ ที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสุดเวิ้งว้าง ที่ญี่ปุ่นกันมาบ้างแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่ จึงมีเรื่องราวจนกลายเป็นเกาะร้างสุดหลอนอย่างที่เห็นในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตามเรามาเปิดตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญของเกาะฮาชิมะ นางาซากิ เกาะฮาชิมะตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากิ เป็นเกาะกลางทะเลที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ถ้ามองจากด้านบนจะเห็นภาพเกาะคล้ายกับเรือรบลำใหญ่ลอยลำอยู่กลางทะเลครับ ที่นี่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของโลก ในฐานะหนึ่งในห้าเกาะที่หลอนที่สุดในโลก เล่ากันว่าในสมัยสงครามโลกทางสหรัฐอเมริกา ได้ส่งเรือดำน้ำมาเพื่อจะเข้าโจมตีญี่ปุ่น แต่ทหารอเมริกาได้เห็นเกาะฮาชิมะเป็นเรือรบขนาดใหญ่ เลยไม่กล้าเข้าโจมตีและล่าถอยกลับไป ความหลอนของเกาะฮาชิมะนั้นถูกนำมาสร้างเป็นฉากในภาพยนตร์หลายเรื่อง ทั้งในญี่ปุ่นเองและระดับฮอลลีวูด เช่น Battle Royale เกมนรกโรงเรียนพันโหด เจมส์บอนด์ และภาพยนตร์ไทย ฮาชิมะโปรเจกต์ ไม่เชื่อต้องลบหลู่ โดยหนังไทยที่สร้างความสยองขวัญไม่น้อยเรื่อง ฮาชิมะโปรเจกต์นี้เป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนซี้ได้รับเชิญให้ไปถ่ายคลิปผีที่ฮาชิมะเกาะร้างบนญี่ปุ่น และได้พบเจอเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มั่นใจว่าเป็นคำสาปหรือเรื่องหลอกลวงกันแน่ ก็ทำเอาหลายๆ คนนั่งไม่ติดอยู่เหมือนกัน เพราะแต่ละฉากถ่ายทอดออกมาน่ากลัว สยองขวัญเอาเรื่องอยู่ในอดีตนั้น เกาะฮาชิมะเคยเป็นเกาะที่โด่งดัง และมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด โดยเกาะแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด และเสร็จสิ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างมิตซูบิชิเนื่องจากเกาะฮาชิมะเต็มไปด้วยถ่านหินทำให้มีการพัฒนาเป็นเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ เพื่อรองรับกับความต้องการถ่านหินในการพัฒนาอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นยุคนั้น จนทำให้มีการอพยพแรงงานและครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะแห่งนี้จนเต็มพื้นที่ มีผู้คนอยู่อาศัยหนาแน่น และต่อมาทางมิตซูบิชิก็ได้ประกาศปิดเหมืองบนเกาะฮาชิมะ เนื่องจากพลังงานจากถ่านหินไม่ได้เป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นอีกต่อไป และอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น เกาะแห่งนี้เป็นเหมือนกับสถานที่คุมขังนักโทษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและเกาหลีใต้ที่เป็นจำเลยช่วงสงครามมาทำงานในเหมืองถ่านหิน ทำให้ในสายตาของชาวจีนและเกาหลีใต้ มองเกาะฮาชิมะเป็นเหมือนกับสถานที่ที่ทำให้พวกเขาฝันร้ายมาจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบสี่ มิตซูบิชิได้ประกาศปิดเหมืองบนเกาะฮาชิมะ เนื่องจากพลังงานจากถ่านหินไม่ได้เป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นอีกต่อไป โดยทุกคนหันไปให้ความสำคัญกับพลังงานจากน้ำมันแทน ซึ่งหลังจากการปิดตัวลง แรงงานทั้งหมดจึงอพยพออกจากพื้นที่ ปัจจุบันเกาะฮาชิมะจึงได้กลายเป็นสถานที่รกร้างปราศจากสิ่งมีชีวิต ที่ไม่มีแม้แต่ต้นไม้หรือดอกไม้ขึ้นอยู่ มีก็แต่เพียงไม้ล้มลุกขนาดเล็กเท่านั้น ชื่อเรียกเกาะ Battleship เกาะเรือรบ หรือ Ghost Island ดินแดนเกาะร้างผีสิงแห่งนี้ จึงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้มีโอกาสสัมผัส เนื่องจากทางการญี่ปุ่นยังคงจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว จึงทำให้แต่ละปีมีผู้ที่ได้รับอนุญาตให้มาท่องเที่ยวที่นี่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น รัฐบาลญี่ปุ่นได้พยายามจะผลักดันเกาะฮาชิมะให้กลายเป็นมรดกโลก โดยยื่นเรื่องไปยังองค์การยูเนสโก แต่กลับถูกทางการเกาหลีใต้คัดค้าน เพราะมองว่าเกาะฮาชิมะคือบาดแผลสงครามที่ยังหลงเหลืออยู่ และทำให้ชาวเกาหลีใต้และชาวจีน รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงเกาะนี้ จนกระทั่งในที่สุด คณะกรรมการมรดกโลกได้รับรองสถานะของเกาะฮาชิมะ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ในฐานะที่เกาะฮาชิมะ เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม เขตอุตสาหกรรมเก่าแก่ และมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า มรดกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคเมจิ หรือ Sites of Japan's Meiji Industrial Revolution Iron and Steel Shipbuilding and Coal Mining มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในเกาะฮาชิมะ ส่วนใหญ่มาจากภาพยนตร์ดังที่เข้าไปถ่ายทำภาพยนตร์นั่นเอง เกาะฮาชิมะจะถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Battle Royale โดยผู้กำกับคินจิฟูกาซากุ ซึ่งได้ยืนยันว่าเกาะนี้มีอาถรรพ์จริง ๆ นั่นยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเกาะนี้โด่งดังขึ้น และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ผู้กำกับคินจิฟูกาซากุ เปิดเผยว่าในระหว่างการถ่ายทำได้พบสิ่งผิดปกติอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะพบคนอื่นที่ไม่ใช่ทีมงานถูกถ่ายติดเข้ามาในฉาก หรือฟิล์มเสียทั้งๆที่เพิ่งใช้งาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกองถ่ายก็ยังต้องดำเนินต่อไปเพื่ออรรถรสของภาพยนตร์อย่างมากที่สุด และเหตุการณ์ที่ผวาที่สุดในกองถ่าย จนทำให้กองถ่ายต้องหยุดพักอยู่เป็นอาทิตย์ ก็คือชิอากิคุริยามะ นักแสดงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งรับบทเป็นนักเรียนได้เข้าฉาก และเธอได้ถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำตัวเธอ จากคำบอกเล่าของทุกคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า ดวงตาของเธอกลายเป็นสีแดงก่ำและนัยน์ตาของเธอเบิกโพลงดูแข็งกร้าวขึ้น หลังจากนั้นเธอได้พุ่งเข้ามาหาโคอุชิบาซากิ หนึ่งในนักแสดงหญิง และทำการรัดคอเธออย่างแรง ทางทีมงานเห็นท่าไม่ดี จึงได้เชิญมิโกะหญิงที่เดินทางมาด้วย จัดการขับไล่วิญญาณร้ายจนสำเร็จ หลังจากวิญญาณนั้นออกจากร่าง เธอบอกว่า สถานที่นี้มีดวงวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นอยู่มาก และยากที่จะกำจัดออกไปได้ เพราะที่ตรงนี้คือสถานที่ของพวกเขา นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ความน่าสะพรึงกลัวและความสยองขวัญของทุกคนที่เข้าฉาก